กลุ่มที่ใช้ชื่อว่าศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบันเขาใช้ชื่อย่อว่าสอปสเนี่ยนะคะถ้าย้อนกลับไปการชุมนุมใหญ่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ออกมา action เหมือนกันโดยเขาไปชุมนุมกันก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่ในวันเดียวกันแล้วก็วันนี้เขาก็มี action ก่อนเหมือนกันค่ะเขาไปรวมตัวกันก่อนบริเวณสถานีบริการน้ำมันเชลเยื้องกับสมาคมชาวปากใต้ถนนกาญจนาภิเษกรวมตัวกันแล้วก็รวมกับคนที่มาจากจังหวัดราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีสมทบด้วยเคลื่อนขบวนรถยนต์ประมาณสิบคันค่ะไปที่อาคารไทยซัมมิตให้เหตุผลว่าถามความรับผิดชอบจากแกนนำคณะก้าวหน้าที่ทางกลุ่มเนี่ยเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของเยาวชนปลดแอกแล้วก็เห็นว่ามีการพาดพิงสถาบันเขาต้องการไล่คุณธนาธร
จริง
ออกจากประเทศไทยค่ะ
นะฮะแล้วคุณจักรพงศ์กลิ่นแก้วนะครับกล่าวที่อาคารไทยสมิตนะฮะว่าเห็นคุณธนาธรอยู่ในการชุมนุมของเยาวชนนัก นักศึกษารวมถึงที่สถานีตำรวจนะเมื่อแกนนำผู้ชุมนุมถูกแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งปรากฏตามสื่อต่างๆอย่างชัดเจนหลายครั้งวันนี้จึงมาเตือนว่าให้ดูพฤติกรรมดังกล่าวหากแน่จริงควรเปิดตัวออกนะครับมานำหน้าการชุมนุมเอาลูกเมียไปด้วยนะฮะอย่าเอานักศึกษาเป็นเครื่องมือพร้อมกันนี้ยืนยันนะครับว่าวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ที่ธรรมศาสตร์จะจัดชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ทางสปสจะไม่มีการจัดม็อบชนม็อบอย่างแน่นอนนะฮะ นอกจากนี้ยังมีคุณออกก็คุณจักรพงศ์เหมือนเดิมนะครับยังอ่านแถลงการระบุว่า
ค่ะ
คุณธนาธรเนี่ยนะครับจะคิดอย่างไรกับสถาบันก็ตามแต่อย่าปลุกปั่นคนอื่นสร้างความแตกแยกให้กับสังคมนะฮะซึ่งเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของนายธนาธรและหากไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็ควรจะออกจากประเทศไทยไปนะฮะ
ค่ะมีคุณสุเมธด้านข้างที่เห็นนะคะที่ตอนนั้นเราเคยปล่อยเสียงไปนะคะคุณสุเมธตระกูลวุ่นหนูแกนนำกลุ่มก็เรียกร้องคุณธนาธรและคณะก้าวหน้าให้เคารพวัฒนธรรมไทยและตระหนักถึงบุญคุณของสถาบันส่วนคุณธนาธรจะไปร่วมชุมนุม
ค่ะ
สิบเก้า กันยายนทำได้แต่ขออย่าพาดพิงสถาบันเท่านั้นเอง
อ้าวนี่เขาคุยกันเองหรือเปล่าเนี่ยในกลุ่มที่ไปประท้วงว่าคุณจะให้คุณธนาธรออกนอกประเทศหรือจะให้ไปอยู่แนวหน้าการชุมนุมเปิดตัว
ไปหรือไม่ไป
ตกลงจะให้ทำอะไร
ออกมา หรือจะไปชุมนุมก็ทำได้
แล้วคุณธนาธร
คืออะไรเนี่ย
ไปชุมนุมคนเดียวใช่ไหมคะสำหรับนักการเมืองที่ไปร่วมไปเดินไปหาม็อบไปคุยไปอะไรสสคนอื่นก็ไปใช่ไหมคะ
ก็ไปฮะแล้วแล้วถามว่า
หมอทศพรก็ไป
ไปโดยเปิดเผย ไปโดยเปิดเผยใช่ไหมคะ
แล้วไม่พอคุณคุณไปโดยเปิดเผยฮะแล้วก็คุณธนาธรเองก็ไม่ได้มีสภาวะเป็นสสเป็นอะไรแล้วซะด้วยซ้ำถูกไหม
ค่ะ ค่ะ เออ
เออก็ไปในฐานะประชาชนคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
นี่เขาไปสถานทูตอเมริกาด้วยนะ
ใช่ใช่ไปด้วย
อ้าวนี่เล่นใหญ่เลยเหรอฮะ
เล่นใหญ
โอ้โห่
บอกว่า
ไม่เคยอ่านวิกิลีกส์ละสิ
ไปไปบอกว่ายื่นหนังสือให้ทบทวนบทบาทและก็ทวงถามว่าสถานทูตสหรัฐอเมริกาหรือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเกี่ยวข้อง
อยากให้อ่านภาษาอังกฤษ
นะ
เกี่ยวข้องกับการชุมนุมครั้งนี้หรือไม่เขาเคยออกแถลงการออกมาแล้วนะคะสถานทูตเขาบอกไม่เกี่ยว
นะฮะ
ดิดิอาจารย์วิโรจน์ดูภาษาอังกฤษอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
นี่ <coughs> เห็นแล้วฮะ มีคนมีคนเขาบอกว่าไอ้ที่บ้านเราบอกว่าเราสอนภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่เก่งเพราะเน้นแต่แกรมมาผมว่าไม่ฮะไม่เคยเน้นอะไรเลยฮะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองวนเดี๋ยวเขา
แล้วผมเชื่อว่านี่ไม่ได้แบบ Google Translate ด้วยนะ
วนวนเข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ Don't
Don't be a beginner to violence in Thailand
be a beginner to violence in Thailand
มันไม่ใช่ว่า don't incite violence in Thailand หรือเปล่า
ผู้เริ่มต้นไงเขาตรงตัวเนี่ยสหรัฐอเมริกาอย่าเป็นผู้เริ่มต้น
แล้วมัน to violence ที่ไหนอ่ะ
Don't be a beginner
โอเค โอเคค่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาต
สร้างความรุนแรง to violence
นะฮะ นี่ก็
ในประเทศไทย in Thailand ไว้ง่ายโอ้โหตรงตัวเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่แล้วแล้วประเด็นก็คือว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะสถานทูตอเมริกันเขามีคนทำงานคนไทยเยอะแยะเต็มไปหมดฮะคุณเหยียนภาษาไทยตรงๆก็ได้ก็อ่านได้ฮะ
อ่ะ ต่อให้ฝรั่งเขาอ่านภาษาไทยออก
ค่ะ
นะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือโอ้ยยังมาบอกอีกนะว่าทางการสหรัฐออกมาชี้แจงว่าไม่ได้สนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศไทยแต่ก็ยังมีข้อกังขาเพราะปรากฏภาพบุคคลสำคัญของสถานทูตพบปะแกนนำการชุมนุมรวมถึงนักการเมืองฝ่ายค้านอย่างต่อเนื่องจึงอยากให้ทบทวนบทบาทของเจ้าหน้าที่สถานทูตด้วยและในสิ่งที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าสนับสนุนประชาธิปไตยในไทยนั้นก็ขอให้เพิ่มคำว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปด้วยสิ่งที่สถานทูตควรจะทำนะครับยิ่งต้องรีบเอารูปบรรดา
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี้ยที่อยู่ในวิกิลีกส์เนี่ยนะครับที่เที่ยวชอบไปพูดคุยอะไรกับบรรดาทูตของสหรัฐเนี่ยออกมาโชว์หน่อยนะ ว่า
ค่ะ
<coughs> แล้วก็บอกด้วยนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพูดอะไรไว้บ้างเนี่ย
โอ้นี่มีเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือนะคะเนี่ย
นะฮะ
เขามีมารยาท
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วเขาก็อยากคงอยากจะบอกว่ารู้น้อยพลอยรำคาญ
นะฮะ <laughs>
จะได้จบ <laughs> ค่ะ
นะ
ไปที่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งพรรคฝ่ายค้านก่อนหน้านี้ก็คือมีการยื่นญัตติสองร้อยห้าสิบมาตราสองร้อยห้าสิบหกเดี๋ยวจะเข้าสู่ที่ประชุมสภา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะแล้วก็ไปยื่นเพิ่มอีกสี่ฉบับทีนี้เรื่องสี่ฉบับเนี่ยคุณไพบูลย์นิติตะวันเมื่อวานก็ยื่นญัตติด่วนขอให้ประธานตรวจสอบด้วยนะคะ ทำให้ทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะออกมาพูดเรื่องนี้บอกว่าพรรคฝ่ายค้านก็เกรงว่าจะมีปัญหาในการตรวจสอบเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเมื่อมีร่างไหนเข้ามาก่อนก็จะถือว่าเป็นร่างหลักโดยในร่างนั้นหลักการไม่ครบเราจึงอยากให้ตกไปแล้วเสนอร่างใหม่แต่เกรงว่าชื่อจะไปซ้ำกับร่างแรกแล้วทำให้ญัตติตกไปทั้งสองร่างเจ้าหน้าที่สภาแนะนำให้รวมชื่อและเสนอถอนชื่อออกจากร่างแรกแล้วมาเซ็นเสนอใหม่ในร่างที่สองจึงเกิดการรวบรวมรายชื่อสมาชิกผู้ที่เสนอร่างเดิมจากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนถอนชื่อให้เหลือไม่ถึงเก้าสิบแปดคนโดยถอนถอนชื่อออกไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดชื่อซึ่งก็มั่นใจว่าทั้งสี่ร่างล่าสุด ฉบับสี่ร่างฉบับล่าสุดที่ไม่มีปัญหาจะถูกส่งไปให้คุณพรเพชรประธานวุฒิสภาพิจารณาและเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วก็จะถูกส่งกลับมาให้ประธานสภาบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมทันวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนโดยสี่ร่างบวกกับร่างมาตรา สองร้อยห้าสิบหก อีกสองร่างก็จะเข้าพิจารณาพร้อมกันทั้งหกร่างเลยค่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ หมอชลน่านบอกว่าเรื่องการยื่นคัดค้านของคุณไพบูลย์จะมีผลหรือไม่นั้นการลงชื่อซ้ำก็จะมีผลก็ต่อเมื่อเมื่อร่างแก้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นหลักการเดียวกันแต่ถ้าเป็นคนละหลักการแก้ไขรายมาตราและไม่เกี่ยวเนื่องกันก็ถือว่าเป็นคนละร่างคนละหลักการสมาชิกสามารถเข้าชื่อเสนอร่างได้ส่วนจะมีผลกับการยับยั้งการพิจารณาหรือไม่หากส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็คิดว่าค่อนข้างจะมีช่องทางที่ยากมากซึ่งจากการตรวจสอบแล้วไม่ได้เข้าข่ายที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็คิดว่าไม่มีปัญหาเพราะประธานสภายืนยันว่าเข้าชื่อได้เพราะหลักการต่างกันก็คือคุณชวนบอกไปแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะ
ส่วนญัตติอาจจะไม่ผ่าน เพราะว่าสวที่มาจากผู้นำเหล่าทัพและข้าราชการทหารอาจจะโหวตคว่ำนั้น สสชลน่านก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิของสวนะ แต่หากไม่มีเสียงสวหนึ่งในสามเนี่ยต่อให้สสทั้งห้าร้อยคนในสภานะคะเห็นชอบมันก็จะไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะทำอย่างนั้นซึ่งมันก็จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาเนี่ยเป็นไปได้ยากเว้นแต่ว่าจะมีกระแสกดดันจากประชาชนมากจริงๆนะคะ
อืม อืม แต่ถ้าภาพนั้นมันเกิดขึ้นมามันจะสนุกมากเลยนะสสทั้งห้าร้อยคนยกมือแต่สวสองร้อยห้าสิบคนไม่ยกสักอันเดียวและกลายเป็นว่าสองร้อยห้าสิบคนนั้นเสียงที่มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์คือคนคนเดียวเนี่ยมีเสียงใหญ่กว่าคนทั้งประเทศที่โหวต
ค่ะ
อืม
สสทั้งสภากันเลยทีเดียวนะฮะ
ก็ให้มันรู้กันไปแต่
ค่ะ
นะฮะให้มันรู้กันไปฮะ
ก็ก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่ดีว่าจะเป็นสสในสภาทั้งห้าร้อยคนเพราะอย่างน้อย
นะฮะ
ค่ะ
พรรคฝ่ายรัฐบาลนะคะโอ้ไม่น่า
อืม
อืม
จะไม่น่าจะ
เป็น
ยอมใช่ไหม
ยอมอืม
ใช่ทีนี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็โพสต์ย้ำกับสามข้อเรียกร้องนะคะ
อืม
ข้อเรียกร้องเปิดประชุมสภาวิสามัญเพื่อใช้เวลาในเดือนตุลาคมพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าโอ้ก็มีตั้งหกฉบับเนี่ยนะคะ สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราสองร้อยห้าสิบหกนะคะอยากจะให้สวสนับสนุนด้วยแล้วก็การตั้งสสรซึ่งทุกฝ่ายเห็นตรงกันทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลขาดเพียงสวอีกแปดสิบสี่เสียงเท่านั้นข้อที่สามที่คุณหญิงสุดารัตน์เรียกร้องก็คือ ให้สวสนับสนุนญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสี่ญัตติของเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อเป็นทางออกแก้วิกฤตการเมืองค่ะ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนกำลังเรียกร้องอยู่ก็คือให้ยุติอำนาจสวในการเลือกนายกและแก้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพื่อเปิดทางนายกให้มาจากบัญชีบัญชีของพรรคแล้วก็ยังสามารถเลือกสสในสภาได้ด้วยข้อที่สองก็คือเรียกร้องยุติอำนาจสวในเรื่องการปฏิรูปประเทศข้อที่สามก็คือให้ตรวจสอบคำสั่งและการกระทำของสชได้คสชได้และข้อที่สี่แก้ไขระบบเลือกตั้งอันนี้เป็นในส่วนที่ยื่นไปเพิ่มของพรรคฝ่ายค้านนั่นเองนะคะ
นะฮะ
ค่ะขอความจริงใจจากสสฝ่ายรัฐบาลและสวค่ะ
นะ
ค่ะแล้วก็บอกว่าเมื่อรัฐสภาเห็นชอบทั้งสี่ญัตติในเดือนตุลาคมนะคะหากจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่มันก็จะเป็นการเลือกตั้งใหม่ภายใต้กติกาที่เคารพสิทธิประชาชนอำนาจสวในการโหวตนายกจะถูกยกเลิกที่สำคัญก็คือมันจะเป็นการกลับมาใช้บัตรเลือกตั้งสองพรรคสองใบซึ่ง
ค่ะ
คนเลือกทั้งพรรคนะคะวิธีการนี้จะทำให้การร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรเนี่ยจะไม่สะดุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามค่ะ
ค่ะ ส่วนในสภานะคะกรณีที่ปรากฏภาพสสชายท่านหนึ่งเปิดดูภาพผู้หญิงเปลือยในแอปพลิเคชัน ไลน์ ระหว่างการประชุมสภาพิจารณาร่างพรบงบประมาณคือมีช่างภาพเขาบันทึกเอาไว้ได้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ มีรายงานว่าสสคนดังกล่าวคือคุณรณเทพอนุวัฒน์สสชลบุรีพลังประชารัฐซึ่งสสรณเทพเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้มีคนไม่รู้จักร้องขอความช่วยเหลือจึงได้สอบถามไปว่ามีปัญหาอะไรแล้วอยู่ๆภาพมันก็เด้งขึ้นมาค่ะพอคุยไปเรื่อยๆก็ถามเขาว่ามีวัตถุประสงค์อะไรพอได้รู้ว่าต้องการมาขอเงินก็เลยลบภาพทิ้งทั้งหมดค่ะ
น่าเสียดายนะฮะเพราะถ้าไม่ลบภาพทิ้งเนี่ยสิ่งที่ท่านจะอธิบายต่อจากนี้เนี่ยนะครับมันจะมีน้ำหนักมากเลย
ค่ะ อืม
อืม
นะฮะ อ่ะเขาบอกว่าสำหรับภาพที่ถูกบันทึกเนี่ยนะครับบอกว่ากำลังมองภาพแบบซูมเข้าซูมออกนั้นเป็นเพราะกำลังดูสภาพแวดล้อมรอบๆตัวผู้หญิงในภาพนะครับว่าเขาถูกข่มเหงมีแก๊งบังคับให้เขาถ่ายภาพเหล่านี้ไหม
อธิบายว่า
หลังมีข่าวออกไปได้ก็ชี้แจงเรื่องนี้กับทางพรรคไปแล้วแล้วก็ได้รับคำเตือนว่าเรื่องนี้ต้องระวัง จึงแจ้งไปว่าผมไม่รู้วัตถุประสงค์ของเขาเพราะข้อความที่ส่งมาตอนแรกๆไม่ได้เป็นรูปนี้ และ บี บี ซี ไทยยังสัมภาษณ์ช่างภาพที่บันทึกภาพนะครับคุณรณเทพระบุว่าขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับสสพรรคประชาธิปัตย์กำลังอภิปรายในแถวเก้าอี้ของพรรคพลังประชารัฐนะฮะที่คุณ และส่วนที่ตรงพลังประชารัฐเนี่ยคุณรณเทพนั่งอยู่คนเดียวเขาดูภาพเหล่านี้เป็นระยะเวลานานกว่าสิบนาทีโดยไม่ทราบว่ามีช่างภาพอยู่บนชั้นลอยที่เป็นพื้นที่สื่อมวลชนเนี่ยนะครับถ่ายอยู่นะฮะ
ประธานชวนก็บอกว่าคุณรณเทพไปดักรอพบเพื่อที่จะอธิบายแล้วก็อธิบายให้ฟังแบบที่อธิบายแบบนี้แบบที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะแล้วคุณชวนก็บอกว่าก็เตือนไปแล้วให้ระมัดระวังแล้วก็ไปชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อเอาก็คุณรณเทพก็บอกว่าก็ชี้แจงสื่อไปแล้ว
นะฮะส่วนตัวคุณรณภพก็บอกว่าตัวเองนั้นเสียหายมากและส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานเพราะทุกคนเชื่อไปแล้วว่าเปิดภาพโป๊ทั้งที่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นและยอมรับว่าเครียดมากย้ำว่าความจริงขณะที่นั่งประชุมอยู่มีข้อความมาขอความช่วยเหลือจึงไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาจะส่งภาพโป๊เข้ามาพอกดเข้าไปดูเห็นภาพดังกล่าวจากนั้นก็มีข้อความขอความช่วยเหลือและเรียกรับเงินโดยบุคคลที่ส่งข้อความมาอ้างว่าไม่มีเงินกินข้าวเห็นท่าไม่ดีเลยลบข้อความทิ้งทั้งหมดไม่มีใครรู้นะครับความจริงเรื่องนี้
ไม่น่าลบเลยน่าจะแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะแขกคิดว่าการดู
เนาะ นะฮะ
คือถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะควรจะขอโทษก็จบ
ใช่
ค่ะ
คือเก็บหลักฐานแล้วขอโทษเนี่ย ไม่มีใครว่าเลยนะ
แล้วแล้วจะเก็บหรือลบภาพทิ้งอ่ะก็สมมุตินะ worst case นะอาอาจารย์วิโรจน์
ไม่อะพี่แขกคืออย่างนี้ฮะพี่แขกลบภาพทิ้งก็ได้แต่ไอสิ่งที่คุณแชทกับเขาเนี่ยมันไม่ถูกลบไงหรือคุณลบไปทั้งหมดเลยเพื่ออะไร
ไม่ไม่คืออาจารย์วิโรจน์คือไม่ต้องไปแก้ตัวหรอกว่ามีคนมาขอเงินขอทองอะไรอ่ะก็บอกว่ามันเบื่อมากเลยอ่ะอภิปรายแล้วผมก็ง่วงมากอ่ะแล้วผมก็เลยแก้ง่วงด้วยการดูเรื่องพวกนี้ซึ่งผมก็รู้แหละว่ามันไม่เหมาะสมแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีใครมาแบบแอบถ่ายตอนผมกำลังดูเรื่องพวกนี้ผมก็ขอโทษจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องน่าอายมาก
อ่ะ อืม อืม
ก็ขอรับโทษทางวินัยทุกอย่างจากสภา
อ่ะ นะฮะ
มันจะจบไหมอ่ะเพราะว่า
นะ
นึกออกปะ
โอ้ย
คือ
เขาคือพรรคพลังประชารัฐนะฮะประเภทมีสสส่งรูปโป๊เข้าไปในไลน์จนคนก็ออกกันไปทั้งพรรคยังบอกหน้าตาเฉยเลยว่าไม่มี
คือแขกพูดแบบแฟร์ๆแขกคิดว่าเรื่องการเรื่องการดูหนังโป๊รูปโป๊มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของมนุษย์ทุกคนอ่ะเพียงแต่ว่าคุณดูผิดกาลเทศะแล้วพอคุณโดนจับได้ว่าคุณดูผิดกาลเทศะคุณก็ออกมาขอโทษอ่ะว่าคุณทำ
เออ ใช่ไหม
ก็น่าจะจบใช่
ผิดอ่ะ
นะ
ไหม
เออเหมือนเด็กแอบอ่านการ์ตูนในห้องขณะครูสอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดอ่ะผิดก็ยอมรับว่าเออเออมันก็ผิดแหละแหละอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมันจะดู
นะฮะ
เป็นผู้เป็นคนมากกว่านะ
ตอนนี้บอกว่าก็ชีวิตพังไปแล้วบอกแบบนี้
ไม่ตอนนี้ไปโทษ ไปโทษว่าคนถ่ายน่าจะเป็นสส
เป็นสสด้วยกันหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนแบบเป็นมุมอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็บีบีซี
ใช่ไหม
มีการตั้งข้อสังเกตกัน
เขาบอกแล้วว่าช่าง
เป็นทาง
ช่างภาพ
ภาพเขา
ภาพ
เป็นคน
ถ่ายมาจาก
ที่ถ่ายอยู่ข้าง
ถ่าย
จุดที่สื่อมวลชนนั่ง
บน
อ่าส่วนเรื่องผู้กองปูเข็มที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
นะฮะ
วันนี้ตำรวจภูธรฉะเชิงเทรามีการแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหา ห้า คนที่ทำร้ายร่างกาย ผู้กองปูเข็มนักเคลื่อนไหวการเมืองจนอาการสาหัสนะคะ เหตุเกิดจุดจอดรถประจำทางท่ารถศูนย์การค้าสิริพนม ถนนสาย สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรากบินบุรีในพื้นที่อำเภอพนมสารคาม ตอนบ่ายโมงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ผู้กองปูเข็มไป Facebook Live ระหว่างที่ชาวบ้านกำลังเล่นตู้สล็อตค่ะ
อืม
แล้วก็ทางด้านผู้กำกับสภ.พนมสารคามบอกว่าตำรวจชุดสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การว่าขับรถกระบะเพื่อจะไปเที่ยวกันที่วังน้ำเขียวโคราชผ่านเข้าไปในพื้นที่พนมสารคามมีรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนซ์ ขับปาดหน้าไปมาจึงไม่พอใจจึงขับตามไปปาดหน้าให้จอดข้างทางไม่ทราบว่าเป็นใครไม่รู้จักผู้กองปูเข็มมาก่อนพอรถจอดจึงพากันลงไปลงมือชกต่อยและใช้ท่อนไม้ยูคาที่ตกอยู่บริเวณนั้นตีหัวจนสลบเอาตัวขึ้นรถกระบะไปทิ้งไว้หน้าห้องแถวในละแวกนั้นชาวบ้านมาพบก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนั่นเอง
นะฮะแต่ว่าวันนี้ท่านผู้กองภูเข็มเขาอธิบายแล้วนะครับว่ามันไม่น่าจะใช่ขับรถปาดกันเพราะว่า
ค่ะ
ลักษณะก็คือจะมาทำร้ายเลย
อืมอืม
ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ตัวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกปาดมากกว่านะครับแล้วก็ถูกต้อนให้ไปอยู่ในซอยเหมือนซอยตันและหลังจากนั้นก็ถูก
ค่ะ อืม ทุบตี
ดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็ส่งเอาไปวางทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของชาวบ้านน่ะซึ่งห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุสิบสองกิโลเมตร
อื ม
โอ้
ถามว่าสิบสองกิโลกระทืบแล้วเอาไปวางไว้อีกที่สิบสองกิโลเมตรนี่ มันไม่ใช่เรื่องแค่บาดหมางกันเพราะว่าขับรถปาดอะไรกันแล้วมั้งครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็เห็นว่ามีมีคลิปวิดีโอที่ไปถ่ายตู้สล็อตอะไรออกมาด้วย เออแล้วก็แล้วก็เนี่ยค่ะมันเป็นทางตำรวจก็บอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดก็พนักงานสอบสวนสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะคะ
นะฮะ
ต้องรอทางผู้กองปูเข็มอาการดีขึ้นถึงจะสอบสวนข้อเท็จจริงกันส่วนอาการผู้กองปูเข็มตอนนี้สมองได้รับการกระทบกระเทือนหมอก็เฝ้าระวังอยู่ค่ะญาตินำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ
นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับนายสัญญานินสุพรรณนะรองประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจและประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาการกรองเรื่องร้องเรียนแถลงข่าวกรณีร้อยทรงครับหรือผู้กองปูเข็มเนี่ยถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้มีผู้ต้องหาจะเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแต่กรรมาธิการตำรวจมีความกังวลจึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายโดยขอให้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมอย่างบริสุทธิ์และถูกต้องและในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนกรรมาธิการจะเชิญตำรวจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ประชุมกับกรรมาธิการเพื่อให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติมต่อไปนะฮะ
อ๋อคุณสัญญาที่
บ้านเรานี่ก็สนุกดีนะ
ค่ะ
เวลาตำรวจต้องทำหน้าที่ก็ต้องไปขอร้องว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะ
นี่กรรมกรรมาธิ
มันไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วเหรอ ต้องทำไมต้องไปกำชับว่า
ใช่สิ นะฮะ
แบบแปลว่าภาวะปกติคือมันมันไม่ตรงเหรอ
นะ นะ
นี่บอกว่ารงก็ไปเยี่ยมนะคะแล้วก็กรรมาธิการที่ที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการตำรวจคุณสัญญาเนี่ยก็เป็นสสพรรคพลังประชารัฐ
นะ เสียใจแต่ก็อยากเห็นนะครับว่าถ้าตำรวจสามารถแหมไล่จับคนที่ทำได้เหมือนกรณีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคุณเอกชัยคุณจานิวอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกสบายใจและมีความมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมากยิ่งขึ้น
ทุกวันนี้คนตีจากนิวยังหาไม่เจอ
ยังไม่ได้ยังไม่เจอ
หาไม่เจอเลยค่ะอ่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวหลังจากจบรายการนะคะสำหรับ วี วี ไอ พีรอกับพี่แขก
วันนี้เตรียมแตก
ไม่แต่
มันแน่ใช่ไหมฟาดไหม
<laughs> เตรียมระเบิด